โอ้ส่งาักตผู้วเด็กวัดายอายุลพ่ออยู่น่วยยามเกล้พีลอยู่ดต่ดตาผู้ว่เด็กสัปหลังน้องไม่สัปหลังบาชเชนดาวิดาดีอ๋องลุงวิดาไปช่องเย่พรอจุยชาเกอองเกอจุยเนาะอวดดาพี่ล่านึ่งไหอสิงพี่ไยลกูจูเนาะอจุยชาลวิดาเนี่ยไปช่องลว่าจะบุพหลอนทิกลาเนาะเอาไว้พุลนอทิกลาาไว้สี่สิลซัยเนี่ยสัปหลังราคายู่ทองทองดาวิดาลูละท้องหนึ่งช้นทองคาดาวสีลซยเนี่ยเกทองดาวิดาเลเรสั้ของปฐมทันีนะกก็เนาะ အချွိချာစိတ်လက္ခဏာရာဆန်ရှိဆန်နိုင်စီလောဆန်နေကဲတုံးသာပသိလက်ချက်ဘူချက်ဖုတ်စိတ်လွန်သာထိတ်လာချာလက္ခဏာနော်ဒီအပအချောင်းလောအော်ပါဒီအောင်းကဲအောင်းလုံဝေးလိုအဆူပချော့ရေပေါင်းစီလောဆန်နေအဆူနော်ဒါပိလောင်းအောင်းလုံဝေးရာဘူဒါပိလောင်းအောင်းလိုအဝဘူနော်လိမ့်လောက်ခဲ့အဆူနော်ကဲအောင်းကဲအချွိ บอลลูแตไปช่องยาบุนัยก็เอกจยเนาะเอาไว้อสิงตีไหลยาบุนยหลบไลอยสิงเปีเมา่แทนดาพิลาวินเนอร์ย่าดาพิลอนนักดียาบุนพิลอนนักตาซีมันดาพิลาววนเนอร์ก็ยาสิงเี่เอาใครอยู่เนาะยาสิงพีไหลยาบุนอาจุยชานหลบลอยเอออีมวนนาะไปช่วยหรอกวจะบกพูดลงทิกลาเนาะเอาไว้ดีโอโตาบีเไว้พูดลงทิตลาเสียแส้นพูดที่ลาเนาะซีไว้เสียเส้่เนะซีนไลองแคปลัยเดียเนาะตียาในสัปร่ไงจงเดียเนาะปลัยเดียเนาะในพูนี้ ลานว่าบ้านนั้นเปเลบาพูนนะจับบุอันนู้พ่อเอาอุ้เอาพลอคุยจู่นอาพลอบานซียาบุเน่อันนอโเน่ก็เปย่ทีตดตะพูนเด้มาซียาบาดุนอแยกกันหลบยาดานนเน่กอบากวดี